รู้เขาไพ่เยอะกว่าย่อมได้เปรียบครับผมสำหรับวันนี้ครับผมจารย์จะพามาดูครับผมเทคนิคการเอาตัวรอดช่วงเขาไพ่สวิงพอดีครับผมเราจะรอดได้อย่างไรครับผมใช้เทคนิคสูตรรับจับเสมอของพี่บ่าวมาช่วยครับผม ในคลิปนี้ก็ห้ามพลาดครับผม ชีตังมีปู รวยสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์หนูกูรูบาก่อนหนึ่งเลยครับผมสำหรับใครที่รับชมอยู่แต่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ครับผมรีบกดเลยครับผมเดี๋ยวมันจะพลาดกิจกรรมและก็เทคนิคในการเอาชนะเขาไพ่ครับผมที่จารย์เอามาแบ่งปันกัน มาชมตรงนี้เลยครับผมห้องนี้ก็ลักษณะเป็นช่วงต้นห้องครับผม ตอนนี้ก็แดงไหลมา2เม็ดแล้วเราก็ไปน้ำเงินเลยครับผมเพราะลักษณะมันเป็นปิงปองคู่ครับผม2ตัดคู่ คือ2ตัด แดงแดงไหล2น้ำเงินแล้วก็ตัดแล้วก็น้ำเงินไหล2แล้วก็ตัดแล้วก็แดงไหล2แล้วก็ตัดครับผม ถึงเราอ่านง่ายๆ วันนี้แล้วก็ไปน้ำเงินครับผมมาชม หมายได้กูขอสวยๆโอเคกูได้คู่หยิบแมมได้คู่ โอเคคู่เหมือนด้วยครับผม สวยหวานเจี๊ยบครับผม เปิดได้สวยมากครับผมบี กูอยากจะจุบสักที ตรงนี้ก็ พอน้ำเงินไหลมา1เม็ดแล้วครับผมไม้ที่2ก็ไปที่น้ำเงินต่อครับ ตรงนี้เข้าไปหลักก็เห็นชัดเจนนะครับผมว่ามันเป็น2ตัดคู่นั่นเอง เดี๋ยวมารอชม คือการที่เราเลือกห้องดีนี่ก็ได้เปรียบแล้วครับผม เลือกห้องถูกก็สั่งกำไรได้ง่าย เปิดนี่สวยจิบมา8เหยียดแหมมกูขอสูงๆหน่อย ตายโหงเลยกูมึงอย่าสูงโอเค
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้ ยโดนกูรอดเฉยครับผมเกือบกูหงายท้องเหยียดแหมม ตรงนี้พอน้ำเงินมา2เม็ดแล้วครับผม หมายต่อไป ก็ไปแดงต่อครับผมดูตรง3เกลือครับผม จะเห็นได้ว่า3เกลือตัวโปร่งพอเรากดแดงผมมันจะไหลลงมาผมหมายนี้เราไปแดงประจวบเหมาะกับ เขาไม่รักก็พอดีเลยครับผมมันก็จะตัดพอดีผมหมายนี้เราสามารถลงได้เยอะเลยครับ คือเทคนิคการอ่านนี่คนหลายคนทักถามในเทเลแกรมครับผมอาจารย์ก็อธิบายไม่ถูกก็ชมคลิปเอาครับผมสอนได้ประมาณนี้ครับผม เปิดมา6โอเคสู้หยิบแมมเต็มข้อ โดนกูหยิบแมม ออก9มาครับผม ตรงนี้ก็ ใครที่อยากเล่นได้แบบจานนะผมง่ายๆเลยครับผมคุณเข้าไปในกลุ่มศึกษาเข้าไปครับผมดูจากคลิปไม่พอครับผมเข้าไปในกลุ่ม เพื่อศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลครับมี community ครับผม ก็มาเป็นเช่นนี้ครับผมอันนี้เดี๋ยวเราผ่านก่อน เดี๋ยวเราลงคู่ไปก่อนครับผม เหมือนกู ขอให้มัน ไหล2ต่อก็พอครับผมอย่าเขาไพ่สวิงไม่งั้นจะเล่นยากครับผม ตรงนี้คือเป็นการเช็คอีกอย่างหนึ่งครับผมบางคนสงสัยว่าจารย์รู้ได้อย่างไรบางทีกูก็นั่งเช็คอย่างนี้แหละครับผม ไม่เล่นทุกไม้ครับผม โอเคนี่แดงไหล2ก็คือเขาไพ่ยังนิ่งอยู่ครับผม แล้วก็ไม้ต่อไปนี่เรา ไปน้ำเงินได้เลย ไม้นี้เราไปน้ำเงินครับผม อย่าสวิง แต่ก็มีสิทธิ์เพราะว่ามันหลายไม้แล้วครับผม นี่เกือบ10ไม้นี่ แดง2น้ำเงิน2แดง2น้ำเงิน2แดง2มานี่ขอนิ่งๆ4เปิด5มา6หยิบแม่งกูตายงง ชิบหายแล้วครับผม
พี่ไม่ได้แพ้ แต่พี่ออมให้
โอ้เดี๋ยวกูใช้สูตรนี้ครับผมกูเทแม่งเลยดูตรงโรดแมปครับผมโรดแมปนี้ จะเห็นได้ว่าสูตรรับจับคู่ EP ก่อนนะครับผมเดี๋ยวไม้นี้เราไปน้ำเงินเอ้ยขอไปครับผมไปเสมอ 1,000 เลยครับ ติดคู่ไปครับผม หมดแล้วไหนๆก็ ต้องใช้วิชากันหน่อยครับผม ไม่งั้นเรา กูว่ากูย่อยยับแน่ นี่ถ้า รอจุ่มเปิดเสมอมานี่กู เกอเลยครับผม โอเคกูได้คู่แล้ว กูจั่ว2โอเค
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
สู้ หยิบแม่งเต็มข้อกูว่าแล้วผม สู้ไอ้โว้ กูรอด มึงโดน สูตรรับจับคู่หยิบแม่งโดนกู สวยมากบีโอ้พี่บ่าวชอบ
แบบเนี้ย
กูอยากจะลวนรามหยิบแม่ง
กูจะแทงให้มิดเลย
โอ้ สะใจกูจริงหยิบแม่งนี่แหละครับผมเทคนิคของเราถ้าเราใช้ไม่ได้จริงเราจะเอามาเล่นให้ทุกท่านดูไม่ได้ครับผมตรงนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับผมแต่เดียวครับผมสำหรับคำถามวันนี้คือ ระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตกับดอร์ทมุนด์ครับผมตรงทายสกอร์มาครับผมว่าสกอร์จะเป็นเช่นไรครับผมใครทายถูกก็รับรางวัลในเทเลแกรมเลยครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เต็มข้อกูสะใจจริงอย่างนี้ไปจ้า